ไม่ต้องรีบ
หนึ่ง
เป็นไงครับงาน
ดีแต่พี่เหนื่อย โอ้ยพี่เหนื่อยมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จบครับ
พอแล้วยังความบอก เอาพี่ชัยครับพูดถึงในวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
ครับ ก็งานปีนี้เราจัดใหญ่หน่อยนะเพราะหลังจากโควิดไปเนี่ยพี่ไม่ได้จัดงานเลย
ครับ อืม
แล้วจริงๆปีที่แล้วกะจะจัดตอนช่วงเขาดาวน์พอมาปีนี้เรารู้สึกว่าเปิดโควิดแล้วก็จัดลอยกระทงเลย
เออ
อีกอย่างอยากช่วยชาวบ้านเพราะตอนนี้มันเหมือนกับอัมพวามันเหมือนเดฟไปแล้วเนี้ยใช่พี่ก็เลยรู้สึกอยากปลุกกระแสขึ้นมาใหม่
อืมมันแบบมันเงียบๆไปใช่ไหม
เลยเอาชาวบ้านมาออกบูธแล้วก็จัดโชว์มีเดินโชว์อะไรต่างๆเนาะ
ครับ
พยายามทำข่าวให้คนกลับมาเยอะๆนะ
ในงานครั้งนี้มีอะไรบ้างครับพี่ชัยช่วยบอกแฟนๆเผื่อว่าปีหน้าเขาสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาได้มา
ครับ วันนี้จะมีการไลฟ์สดตั้งแต่ต้นจนจบกับพระไพวันเนี่ยนะประมาณช่วงแรกเริ่มต้นเลยเสร็จปุ๊บก็จะมีการเขาเรียก
ครับ
Best Diamond Price นะฮะไลฟ์สดเครื่องเพชรให้คนทางบ้านแล้วก็คนที่มาในงานได้ซื้อกันนะครับ แล้วก็มีของประมูลเครื่องเพชรบนตัวดารา แล้วก็มีโชว์ของดาวจรัสแสงโชว์ยิ่งใหญ่มากหมดเงินเยอะมากนะฮะ แล้วก็ มีต่างๆเดี๋ยวดูแล้วกันเอาไปนว่ามาเตอร์หยดแรกจนหมดหยดสุดท้ายเลยนะครับ
เราเตรียมงานไงบ้างเพราะว่าเล็กๆเราไม่ใหญ่ๆต้องที่ใส่
ก็เตรียมประมาณเดือนกว่านะก็ไม่มากไม่น้อยแต่เหนื่อยทุกวันเพราะว่ามันต้องมีคิวโน้นคิวนี้คิวนั้นอะไรต่างๆ
ลงทุนไปเยอะขนาด
มูลค่าเพชรที่เราขนมาโชว์ในวันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ยหลายหลายร้อยนะอาจจะเกือบพันเพราะเยอะมากเอามา
อันนี้คือพันล้านหรือว่า
ใช่พันล้าน
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่แต่มีของที่เอามาเป็น best price สำหรับให้
ชั่วโมง
ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ซื้อได้ไลฟ์เพราะเราอยากคือตัวพี่ชอบสร้างศักยภาพทุกวัน
ครับ
และยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ก็มาเล่น TikTok มาเล่นไลฟ์สดเนาะมาเล่นโซเชียลมาเล่น IG สนุกมากทำให้รู้สึกไม่เหงา
ครับ
แต่ตอนอยู่บ้านรู้สึกไม่ตายแล้วซึมๆไม่มีอะไรทำ พอมาเล่นโซเชียลปุ๊บก็เกิดแรงบันดาลใจ ทำอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาครับ
ครับ วันนี้ที่อัมพวาก็เลยคึกคักเลยใช่ไหมครับเพราะว่าพี่ชูชัยแบบชวนชาวบ้านมาร่วมจัดงานแล้วก็มาร่วมขายของอะไรกันด้วยเนาะ
ใช่ก็ชาวบ้านยินดีแล้วก็ทุกคน happy มากเหมือนกับว่า เขาได้กลับมาขายครั้งหนึ่งอะคุณย่าคุณยายอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกคึกคักขึ้นดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
อ่ะถามถึงคน้
อย่างวันนี เครื่องเพชรที่เป็นไฮไลท์มีอะไรบ้างครับ
โอ้โหมีทั้งสร้อยคอมีทั้งแหวนเหวนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมาดูแล้วกันมันสนุกตอนไลฟ์กับตอนประมูล
คนมาทั้งร้านเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ทั้งร้านในร้านเหลืออีกเยอะเอามาแค่เศษเสี้ยว
เออเหรอ โอ้
เอามาแค่นิดหน่อยเอามาหมดต้องร้านตายเลย
อะไรอย่างจะต้องใส่แบบไหนเนี่ยต้องใส่
ตัวแชทอะไรอย่างเงี้ย
เอาของฉันอันนี้เป็นเครื่องทองของพี่แต่ให้ฉันเขายืมใส่เป็นเครื่องทองของพี่เองพี่
เครื่องเก่า
มูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
สะสม อุ้ยหลายตังค์ ของสะสมของเก่าแบบแพงมาก
หนักไหมครับแชท พอหนักไหม ยิงเกมเชียร์
ก็หนักอยู่ฮะหนักอยู่หนักอยู่
เป็นยังไงบ้างครับได้มาร่วมเดินแบบ
ก็ดีใจครับดีใจครับแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มากใหญ่มากๆเลยแล้วก็คนเยอะมากๆแล้วก็เป็นงานที่สวยมากๆเลยครับ
ครับเรารู้ไหมว่าเราต้องมาใส่เพชรมูลค่าของ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยเมื่อกี้อยู่ข้างบนแล้วเขาก็เรียกลงมาบอกให้ไปลองใส่ดู
ต้องมีคนติดตามอะไรไหมครับ
มีครับเมื่อกี้มีคนติดตามมีคนติดตามจริง
อ้าวจริงเหรอ
อยากให้พี่ชูใจอธิบายเครื่องทองของเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็เครื่องทองพวกที่เป็นงานเหมือนสมัยอยุธยาเนาะแล้วพี่ก็ collect เก็บสะสมไว้นานมากแล้วก็เก็บไว้ใช้เป็นคนชอบ collect ของเก่าอยู่แล้วทุกคนจะรู้ว่าพี่ชอบเก็บของเก่า เวลาเราได้เครื่องทองสวยๆเราจะเก็บเอาไว้ ก็พอดีมีอยู่3-4เส้นก็คิดว่าเส้นนี้น่าจะเหมาะกับน้องเขา
อืม
ส่วนเส้นนี้ก็เหมาะกับพี่ จริงๆมีสร้อยคอแต่รู้สึกเยอะไป ถอดออกใส่เป็นเข็มขัดแทนเพราะหน้ากากก็เยอะไอ้นี่ก็เยอะเยอะไปหมดเลย
เออ อย่างนั้นคือถ้ารวมมูลค่าประเมินราคาเท่าไหร่ครับ
หลายสิบล้านชุดนี้หลายสิบล้าน
อย่างคอเท่าไหร่พี่ชูชัยคร่าว
มันนานแล้วนะพี่ซื้ออะตอนนั้นซื้อก็หลายล้านแล้วเดี๋ยวนี้มันนานมากมันหลายสิบปี
ครับ
สวยมากครับ
ตอนนั้นมันมีข่าวเหมือนว่าพี่ชัยมอบเพชรให้กับน้องอันนี้ยังไงครับที่มูลค่า
มอบเพชรอ๋อแหวนเหรอไม่ได้มอบอันนั้นให้น้องเขาใส่ยืมใส่
อืม เออ
ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหลายคนเข้าใจผิดคิดว่า
ตอนนั้น คืองานตอนจะเข้าดาว ก็ให้น้องได้ใส่อะไรเงี้ย
อืม
ถ่ายดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแหวนของพี่เอง
อืม
ให้น้องเขาได้ใส่ครับ
ครับมันมีข่าวว่าแบบพี่ชูชัยเอ็นดูตัวเราอะไรอย่างเงี้ยมอบ แหวนให้อะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมครับ
อ๋อแหวนไม่ แหวนก็คืออย่างที่คุณชูชัยบอกก็คือมาใส่ถ่ายรูปแล้วก็มีคนรอรับกลับบ้านไปเลยก็ไม่ได้ คือดูแลใกล้ชิดมากแหวน
เออ
ครับผมก็เรื่องของความเอ็นดูก็ ดีใจครับที่มีผู้ใหญ่เอ็นดูคนรักก็ดีอยู่แล้วครับ
ตัวเราเห็นข่าวเนี่ยที่มันมีข่าวออกมาเงี้ยตัวเราเห็นข่าวหรือยังเลย
อ๋อก็งงครับตอนแรกก็งงว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ดีใจครับที่ผู้ใหญ่เอ็นดูหรืออะไรเราก็ดีครับ
แจ็คเป็นคนที่ใส่ดีแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นคนหน้าตาดีพี่ก็เลยอยากเอามาเดิน แล้วพอดีน้องโก้รู้จักกันว่าแจ็คคนเนี้ยเป็นพระเอกคนหนึ่งนะในดวงใจเราที่เราชอบลองเอาเชิญมาเดินงานพี่ แล้วก็หล่อจริงๆอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรถึงถูกใจน้องเขาครับ
ก็เป็นคนที่ใส่ดีนะแล้วก็ทำการค้าเป็น ที่คุยกันก็น้องกำลังทำอะไรนะ
ผม
อาหารเสริมอ่ะ
ทำกับพี่โก้เป็นอาสาเสริมทำกับพี่โก้ด้วยกันครับ
อ๋อ
ใช่พี่โก้
พี่โก้ธีรศักดิ์ ครับ
แล้วส่วนพี่ก็ทำชูรี่ พี่ทำจูรี่อาหารเสริมเหมือนกันเนาะ ครับ
ครับพอเป็นข่าวอย่างนั้นกลัวคนเข้าใจผิดไหมอ่ะ เพราะพี่ชูชัยเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็
ตัวพี่เองกับชินแล้วเนาะเป็นข่าวต้อง7
เออ
คน
เออ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะดารากับไฮโซเขามักเป็นข่าว
แต่ตัวน้องไงน้อง
จริงๆ
อืม
อย่างนี้แหละ
มีคุยกับน้องไหมพอคน
เออ
เป็นข่าวแล้วคนเข้าใจผิด
พี่เฉยๆนะแต่น้องอาจจะตกใจมากถามก็สิ
อืม
ก็
เพราะจะไม่เคยเป็นข่าวอ่ะ
ก็จะตื่นเต้นไม่ก็ไม่เคยเป็นข่าว
ตกใจครับตกใจคือเราก็งงว่าข่าวมาได้ยังไงเราก็งงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตกใจตอนแรกก็ตกใจมากๆเหมือนกัน
เพราะว่ากลัวสาวๆที่คุย
แล้วคนรอบข้างมีถามเยอะอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรนะครับ
มีคนรอบข้างหรือแบบพ่อแม่เราถาม
อ๋อยังไม่มีใครถามยังไม่มีใครเห็นอะไรครับคือเท่าที่ผมก็เห็นโดยการที่มีพี่ผู้จัดการอะไรส่งมาให้ดูก็ตกใจก็เลยงงนะฮะเนี่ย
อืม เออ
ก็งงๆเหมือนกันตอนแรก
ใส่พี่ชูชัยต้องปลอบใจด้วยเพชร
อะไรนะครับ
ปลอบใจด้วยเพชร
อ๋อ
ปลอบ
ขอใจน้อง
คงให้
ใจน้อง
ใจน้องเพชร
เดี๋ยวปอบแบบอื่นแล้วกัน
อ่า
ปอบที่ดีกว่าเพชรพาไปเลี้ยงข้าวพาไปเลี้ยงข้าวไปกินดินเนอร์อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก
เป็นอะไรนะคะ อ๋อ ไม่คิดว่าแบบเพิ่มหางานให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เราเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อกำลังจะสอนน้องดูเพชร
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
เพราะน้องบอกชอบอาชีพนี้มากชอบเพชรที่ประสบความสำเร็จเพราะอะไร
เออ อืม
พี่ก็มีบอกว่ามันต้องฝ่าฟันนะแล้วถ้าเธออยากขายเพชรเดี๋ยวส่งไปเรียนเพชรแล้วพี่สอน
เออ มาถูกทางแล้วเราอ่ะ
เดี๋ยวพี่สอนด้วยตัวเองได้
เออ
จริงเหรอครับ
นะ
มาถูกทางแล้วนะแบบว่าจะมีงานอะไรอย่างงี้เพราะพี่ชูชัย
ไม่ก็อย่างที่บอกว่ารู้จักกับทางพี่โก้ยุทธศาสตร์ก็ปรึกษาตลอดว่าการทำธุรกิจมันเป็นยังไงเพราะพี่โก้เขาก็ทำผลิตภัณฑ์หลายอย่างเราก็ปรึกษาตลอดเวลาครับผม
อืม ครับสำหรับเรากลัวแบบสาวๆที่เราคุยอยู่เงี้ยจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะมันมีข่าวออกไปอะไรเงี้ยคุณก็เลยคุณก็ตีความไปหลายนะ
ก็เอาจริงๆตอนนี้ก็งงงอยู่ว่าเอ๊ะมันต้องยังไงต้องรู้สึกยังไงคือก็ตกใจครับเพราะว่าไม่เคยเป็นข่าวอะไรแบบนี้ก็เลยแบบก็ตกใจนิด
อืม
ก็เป็นพระเอกเรียบร้อย
นึง
ไม่ปกติแต่ไม่เคยมีข่าวกับเออ
ไม่เคยมีกระแสเลยใช่แต่อย่างที่บอกอ่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยมีข่าวอยู่แล้ว
ใครไปเจอพี่เป็นข่าวทั้งนั้น
เออ แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกนะ
เป็นไรครับเป็นข่าวก็
เป็นข่าว
ถ้าจะหยุดหายใจสิลูก ให้พี่ชูชัยเชิญชวนว่าอัมพวาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ก็ขอให้อัมพวากลับมาเป็นเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมนะฮะอยากให้ทัวร์ต่างๆเนี่ยสนับสนุนนะเมื่อเปิดโลกแล้วที่นี่เป็นชูชัยบุรีศรีอัมพวาณอัมพวาที่เดียวที่เปิดทุกวันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เป็น New Destination ใหม่นะฮะข้อสำคัญถ้าที่นี่เกิดก็จะช่วยชาวบ้านที่อยู่ตรงแถบเดิม มันจะลามไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
คือพูดง่ายดีทุกจุดเลยโดยเราเป็นที่เดียวที่เปิดทุกวันนะครับ
อืม ครับแชท
ข้อนี้ถือว่าช่วยได้นะครับ
ครับแชทเชิญชวนหน่อยไหมเผื่อแบบใครอยากมาสนใจมาเที่ยวเหมือนพวกเราแล้วก็มาพักที่ของพี่ชูชัย
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมงานลอยกระทงงานนี้ก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกก็มีบูธมากมายแล้วก็ถือเป็นการช่วยเหลือคนอัมพวาด้วยให้การท่องเที่ยวได้เกิดขึ้นนะครับก็ มากันครับสวยมากครับ
ปีนี้อาจจะไม่ทันอาจจะมีงานอื่นๆตามมาใช่ไหมพี่ชูชัย
เดี๋ยวคงมีเรื่อยๆแหละพี่ชอบจัดงาน
อืม อืม
เขาดาวไหมครับผม
เออ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใกล้ใกล้มากเนาะ
อ๋อคาบเกี่ยวเนาะ
ใช่ครับเกี่ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าธีมเป็นอะไรไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป
อ๋อคิดว่าบทเยอะเกินไป โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ